สวัสดีค่ะ กลับมาสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ เพิ่งกลับจากไปดูวอลเลย์บอลที่กรุงเทพมาค่ะ นอกจากจะชอบทำสวนแล้ว อย่างหนึ่งก็คือชอบดูวอลเลย์บอลนะคะ เขามีจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกทั้งทีก็เลย อดไปดูไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษ ตอนที่ทีมไทยแข่งเนี่ยหาซื้อตั๋วไม่ได้เลย ตั๋วเต็มทุกรอบเลยนะคะ ก็เลย กดซื้อตั๋วมั่วๆไปไม่รู้ว่าจะได้ไปดูทีมไหนละค่ะ ตกลงได้ไปดูญี่ปุ่น แข่งรอบ 8 ทีม ญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์ แล้วก็อิตาลีเจอกับ โปแลนด์นะคะ ก็ประทับใจมากเลยดีใจที่ได้ไปดูของจริงนะคะ บรรยากาศดีมาก ถ้าใครชอบวอลเลย์บอลนะคะ แนะนำเลยว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตให้เราไปดูนะคะ ทีมระดับโลกมาแข่งให้ดูทั้งทีนะคะ พอกลับมาถึงก็รีบมาสำรวจกุหลาบของเราเลยว่า เด็กๆพากันเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือมาดีนชาแนลนะคะ ปลูกลงดินได้เกือบปีแล้ว ตอนก่อนไปนี่ก็มีดอกประธานที่บานไปดอกเดียวนะคะ กลับมาบานกันเกือบหมดแล้ว มาดีนชาแนลนี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นกุหลาบเลื้อยที่ปลูกง่ายต้นหนึ่งนะคะ ง่ายเขาก็ อาจจะไม่ง่ายเรานะคะ เพื่อนๆมันต้องลองดู อันนี้เราที่จริงเราปลูกหลายต้นอยู่นะคะแต่รอดอยู่ต้นเดียว ปลูกพร้อมๆกันกับ Silk rose ค่ะ อันนี้คือ Silk rose สีก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ Silk rose นี่จะดอกเล็กกว่า แล้วต้นก็จะมีหนามเยอะหนามดุกว่าอามานดีน อามานดีนไม่ค่อยมีหนามนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกที ใช่ค่ะ อามานดีนไม่ค่อยมีหนาม กลิ่นหอมคล้ายๆกัน ขนาดดอกนี้อามานดีนนี่ดอกจะใหญ่กว่านิดนึง ฝากหลานมาดูให้ค่ะ ก็เขาบอกว่าฝนตกทุกวันเลยไม่ได้รดน้ำไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ เกรแฮมโทมัสค่ะ ตอนก่อนไปก็บานแค่ดอกเดียว ไปแค่ 3-4 วันกลับมาบานหมดแล้วค่ะ โรยหมดแล้ว อันนี้ซิลโรสอีกช่อหนึ่ง ตั้งแต่ปลูกมาซิลโรสนี่ก็จะ ออกดอกเดียวๆแค่ ดอกเดียวแล้วก็ เนี่ยพอช่วงสมบูรณ์ก็เริ่มเป็นช่อนะคะ มี 3-4 ดอก แล้วก็มีช่อนี้แหละค่ะที่ใหญ่ที่สุด ประมาณ 10 ดอกเลยนะคะ นี่ซิลโรส แต่ยอดนี้คือ Prosperity นะคะ อยู่ข้างๆกัน จะตัดแต่งก็ฝนก็ยังตกอยู่ เนี่ยเดี๋ยว ดูก่อนวันนี้ถ้าแดดออกดีๆ เดี๋ยวจะ น่าจะต้องตัดแต่ง เนี่ยค่ะ เขาโรยหมดแล้ว ต้นนี้ดูสิคะ ยอดสูงมากเลย อันนี้คิดว่าเป็น ไอซ์โฟเกลนะคะ นี่สูงท่วมหัวแล้วค่ะ ตอนก่อนไปก็ยังไม่สูงนะคะ 3 วัน 4 วันเอง สูงท่วมหัวเลย อันนี้ดอกเขาค่ะ ฝนตกแล้วก็ไม่ได้ฉีดพ่นสบู่กำมะถันเลยนะคะ ตอนช่วงนี้คือมีสบู่กำมะถันก็ จะพ่นสบู่กำมะถันประมาณสัก 2-3 วันทีนึงค่ะ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่ได้พ่นนะคะ อันนี้คือ ลาวิลล่าคอตต้า ดอกก็โรยไปแล้ว นี่จะดอกสีส้มๆนะคะ ไม่ได้ตัดเลยค่ะ ไม่ได้ตัดแต่งเลย แต่ว่าเนี่ยกิ่งเขาก็งอกออกมานะคะ หญ้าก็ขึ้นสูง ฝนตกตลอดก็เลยไม่ได้ตัด อันนี้จูลี่แอนดรู ก็ แครมาแตงนะคะ สปินนาเบอร์เอมอริน่า โอ้ เนี่ยหนอนค่ะเพื่อนๆ โดนหนอน ศัตรูพืชเราก็จะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย ปลายฝนจะเจอหนอนค่ะ ถ้าช่วงหน้าแล้ง มีนาเมษานี่จะเป็นพวก แมลงปีกแข็งด้วงกุหลาบแมงจีนูนอะไรพวกนี้นะคะ ช่อนี้เนี่ย คิดว่าถ้าออกดอกจะต้องใหญ่แน่ๆเลยค่ะ เจอร่องรอยหนอน หาตัวไม่เจอนะคะ อันนี้ออกมาดอกเดียว ส่วนอันนี้คือเซซิลบรูเนอร์ เกรแฮมโทมัสต้นโตเร็วมากเลยค่ะ ที่ออกดอกไปไม่ได้ตัดแต่งนะคะ แต่เขาก็มีกิ่งใหม่ออกมา กิ่งย่อยออกมาจากกิ่งหลัก ดอกเทียนก็ออกดอกเยอะแล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ปลูกดอกเทียนได้ สวยแบบนี้เลยนะคะ ปลูกมาหลายรอบแล้ว พอจะงามก็งามเองค่ะ ใครมาแต่ง อันนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ จะเป็น กุหลาบเลื้อยดอกชั้นเดียว เดี๋ยวรอดูตอนบานนะคะ ส่วนอันนี้นี่คือพิงค์ชาม หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพื่อนๆพอดีเรา ตอนเราปลูกเราก็ชอบเอาป้ายออก แล้วพิงค์ชามจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาออกดอกเป็นช่อก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยมีหลายช่อเลย ต้นนี้เพิ่งปลูกใหม่ก็ดูท่าจะโอเคอยู่นะคะอันนี้คือชามค่ะ เนี่ยเพิ่งปลูกใหม่แต่ว่าเดี๋ยวเราเด็ดดอกออกก่อน ต้นนี้คือแอนนาค่ะ แอนนาปลูกใหม่เหมือนกัน นี่เด็ดยอดไปแล้วก็ยังมีดอกอีกมา พยายามออกดอกมากค่ะน้องแอนนาเนี่ย ก็แอนนาอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ปลูกหลายเดือนแล้วนะคะ ปลูกตั้งแต่ต้นปีก่อนสามีเข้าโรงพยาบาล เราจะจำวันเวลาไม่ค่อยได้ค่ะ ก็จะเรียกว่าก่อนสามีเข้าโรงพยาบาล หลังสามีออกจากโรงพยาบาล <laughs> เขาเข้าโรงพยาบาลเดือนเมษาก็ พวกนี้จะปลูกน่าจะประมาณกุมภาค่ะ แอนนานี่ง่ายค่ะ ออกดอกก็เก่ง ต้นนี้ก็เพิ่งปลูก ก่อนไปกรุงเทพ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ด้านซ้ายมือนี่คือ Lady of Charlotte ตอนหน้าร้อนที่ผ่านมาก็ ดูเหมือนเกือบจะตายนะคะ พอเจอฝนเนี่ยเขาก็ กิ่งยืดยาวเลย หนอนเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยร่องรอยหนอน อันนี้คือ Spirit of Freedom เพิ่งปลูกใหม่ ปลูกก่อนไปกรุงเทพนี่แหละค่ะ อันนี้คือ Quicksilver Sweet Pretty อันนี้อะไรวะ จำชื่อไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนั้นคือ Pink Summer Snow ค่ะ นี่ก็เพิ่งลงดินตอนก่อนจะไป พอดีเขากำลังตูมๆอยู่ ปกติเวลาปลูกเนี่ยจะต้อง ตัดดอกออกนะคะ เพื่อนๆเขาจะได้โต อันนี้ก็เสียดายดอก เป็นรอบที่2จากร้านค่ะ ตอนซื้อมาก็ดอกเต็มต้นมาแบบนี้แหละ เราก็ตัดดอกออก ก่อนเอาลงดินเขากำลังตูมๆก็เลยเอาไว้ดูค่ะ ไม่แนะนำนะคะ คือส่วนมากเวลาปลูกเนี่ยก็คือจะต้อง ตัดแต่งดอกออกก่อนค่ะ ต้นเขาถึงจะแข็งแรง นี้เราก็เสี่ยงเอานะคะ เสี่ยงตายเหมือนกัน ฮานาบิก็มีดอกตลอด นี้ช่อเก่าโรยไปหมดแล้ว ไว้มองเคอเพิ่งปลูก ก็ นี่ปลูกแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ยอดเริ่มออกแล้ว ส่วนมุมนี้เนี่ย เป็นมุมที่น้ำท่วม ดินมันยุบลงนะคะ ตอนปลูกก็ เราก็ สูงกว่านี้อยู่นะ สูงกว่าระดับน้ำอยู่ ก็เป็นบทเรียนนะคะ จะต้องยกพื้นขึ้นสูงกว่านี้ ผ่านไปปีหนึ่งเนี่ย ดินยุบเยอะเลยค่ะ บรรยากาศก็สดชื่นมากเลย เราเนี่ยสงสัยจะอยู่ในกรุงเทพไม่ได้นะคะ เพื่อนๆไปอยู่แค่ 2-3 วันนี่ก็แบบ เหมือนจะหายใจไม่ค่อยออก กลับมาบ้านนี่รู้สึกว่าหายใจได้โล่งมากเลย อันนี้คอนสแตนต์ค่ะ เดิมก็ปลูกลงดินพอดีตรงมุมนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะก็เลยขุดมาใส่กระถาง คอนสแตนต์เนี่ยถ้าไม่ใช่หน้าหนาวดอกเขาจะทรงแบบนี้นะคะ ถ้าหน้าหนาวดอกจะเป็นถ้วยๆสวยมาก กลิ่นไม่ค่อยหอม อันนี้คือพลูมที่เพิ่งเอาลงดิน พวกในกระถางนี้ก็เป็นของน้องเขาที่เขาเอามาฝากอะค่ะ ฝากให้เราดูแล อันนี้ไม่รู้ชื่อ ดอกจะเป็นสีออกแดงๆส้มๆ ต้นนี้นี่ออกดอกเก่งมากเลย มีดอกตลอด ดอกดก ส่วนอันนี้คือแอนนา เห็นไหมคะ แอนนานี่จะมีดอกตลอด ต้นยังไม่แข็งแรง เพิ่งปลูกลงดิน แอนนาอีกต้นหนึ่งนะคะ กิ่งกระโดง อันนี้คือพลูม ซีพีอูดค่ะ แบบนี้นี่น่าจะเป็นลานะคะ ฝนตกเยอะแล้วเราไม่ได้ ฉีดพ่นอะไรเลย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ น่าจะไม่เป็นไรนะ ส่วนนี้คือเฮกเตอร์ค่ะ เฮกเตอร์นี่ก็ ออกดอกง่าย มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ออกดอกทีละดอกค่ะ กิ่งละดอก กุหลาบในกระถางของน้องเขาค่ะ เจ้าตัว ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วก็เลย น่าจะไม่มีเวลามาเอาแล้วค่ะ นี่อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่คือเคียร่าค่ะ เคียร่าเป็นแบบนี้เองเหรอ เคียร่านั่นนี่ค่ะ นี่ อันนี้คือมาบค่ะ ชื่อเขาค่ะ มาบค่ะ อันนี้ตอนก่อนไปยังไม่ออกดอกนะ กลับมาออกดอกแล้ว อันนี้คือ โฮล่า ดมดูก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ นี่คือโฮล่า โฮล่า อันนี้จะอ่านว่ายังไงเนี่ย แทมบูไซ แทมบูไซเรดเหรอ นี่ค่ะ แทมบูไซเรด ช่วงนี้รู้สึกว่ากุหลาบแดง บานกันเยอะ อันนี้คือ Princess ซิกิ เนี่ยแดงอีกต้นหนึ่งค่ะ แดงนี้คือเฮลมุต โคฮิโรส ดมดูแล้วไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้คือ Prima Vista ส่วนน้องคนนี้คือยูกิโยะ ถ้าปกติคือน้องเขาจะสีหวานมากเลยค่ะ อันนี้โดนฝนช้ำไปหมดเลย นี่คือยูกิโยะ อันนี้จะหอม อยู่ใกล้ๆนี่หอม นี่คือเฮกเตอร์ เฮกเตอร์บานทนมากเลยนะคะ ดูสิคะขนาดนี้ยังไม่ร่วงเลย คือบานมาหลายวันแล้วจนดูออกว่าเขาแบบแก่แล้วว่าดอกแก่แล้วก็ยังไม่ร่วง เนี่ย ปกติดอกอื่นเขย่านิดนึงนี้ก็จะร่วงแล้วนะ นี่ป้ายเขาค่ะ เฮกเตอร์ พวกที่มีป้ายทั้งหลายนี่คือน้องของน้องนะคะ ของเราปกติเราจะซื้อถุงขาวก็ไม่ค่อยมี ก็มีป้ายอยู่ค่ะ แต่เราไม่ค่อยเก็บไว้ ไม่ใช่ป้ายสวยๆแบบนี้ เป็นป้ายแบบ น้องเขาเขียนร้านเนาะ ไม่ใช่ของแท้ค่ะ อันนี้คือปอมปะดัว อันนี้คือฟรอนเทีย ดอกค่อนข้างใหญ่นะคะ เราตั้งไว้ข้างๆ จูนสเวิร์น จูนสเวิร์นนี้ตอนนี้ดอกเล็ก เขาบอกว่าถ้าสมบูรณ์ก็ดอกจะใหญ่กว่านี้อยู่นะคะ อันนี้ดอกนิดเดียว ดอกเท่าๆกับ ไอ้ Silk rose เลย แล้วคล้ายๆกับ Silk rose เลย ดอกลักษณะคล้ายๆ Silk rose หนามก็ดุเหมือน Silk rose เลยค่ะ เพียงแต่ว่าคนละสี มุมนี้เราจะตั้งกุหลาบสีเหลืองไว้ค่ะ เป็นกุหลาบของน้องเขานะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ของตัวเองหรอก ปกติของเราจะปลูกลงดิน หน้าหนาวนี้น้องเขาอาจจะมาเอากลับไปก็ได้ค่ะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย อันนี้คือพอร์ตซันไลท์ น้องก็ชอบซื้อค่ะ ชอบซื้อกุหลาบมาก มันเป็นทุกคนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเข้าวงการกุหลาบมันจะหยุดซื้อยาก บ้ามันจะเป็นแบบบ้าเลยบ้าไปเลยเราก็ยังหยุดซื้อยังไม่ได้เหมือนกันนะคะ อย่าไปว่าใครเลย โอเคค่ะเราก็จะหยุด จะปิดคลิปตรงนี้นะคะ กับกุหลาบสีชมพูหวานๆเนี่ย น้องเขาชื่อว่าโฮรานะคะ HORA สีสวยหวานมาก ค่ะสำหรับคลิปพาชมสวนวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะ